อยากถามว่าการที่มีเพื่อนที่สนิทมากๆมาชอบเราแต่เราไม่รู้ตัวเลย และเราก็ไม่ได้ชอบเขาเรามารู้ตัวตอนเรามีแฟนแล้วและเพิ่งรู้ว่าที่ผ่านๆมา ความใกล้ชิดของเราคือการให้ความหวังเขาตลอดมาแต่เราให้ได้แค่ คือเป็นได้แค่เพื่อนนะความไม่รู้จะทำให้เราบาปไหมและเรื่องเกี่ยวกับเรื่องนี้ เป็นเหตุให้เจ็บเพราะรักบ่อยครั้งหรือเปล่า ก็เป็นสิ่งที่ มันสามารถโยงกันได้เกิดความสงสัยกันได้นะเพราะว่า คือคนเราเนี่ยพอ มันไม่รู้อะนะว่า ต้นเหตุ ของ โชคชะตาหรือว่าชะตากรรมอะไรแบบหนึ่งๆที่เกิดขึ้นบ่อยๆซ้ำๆเนี่ยมันมาจากอะไรมันก็ต้องสันนิษฐานเอาว่าสงสัยจะเคยไปทำให้ใครเขาเจ็บมาอย่างโน้นอย่างนี้แล้วก็เอาไอ้เรื่องใกล้ตัวนะเรื่องที่สามารถระลึกได้มาเป็น ตัวตั้งมาเป็นตัวเปรียบเทียบนะว่าน่าจะเป็นอย่างนี้ไหม การที่ ก็มาชอบเราโดยเราไม่รู้ตัวเนี่ยมันก็ชัดเจนอยู่แล้วว่ามันไม่มีการรับรู้ตั้งแต่แรกมันไม่ได้มีในการไม่ได้มีกำลังใจในการที่จะไปพยายามหักอกเขานะไม่ได้มีกำลังใจในการไปหลอกไปล่อนะหรือว่าไป ให้ความหวังแบบผิดๆกับเขานะมันก็คือเหมือนกับทำตัวน่าเอ็นดูธรรมดา นะไม่ใช่ทำตัวน่ารักเป็นพิเศษนะเจอหน้าแล้วเราจะต้องมี ประกายปิ๊งๆอะไรไปด้วยเจตนาให้เขาคิดถึงเราอะไรแบบนั้นถ้าแบบ พูดน่าเอ็นดูธรรมดาหรือว่า มีไมตรีนะเหมือนกับคนที่ อยากจะให้ ผู้คนรอบตัวได้เกิดความสบายใจได้เกิดรอยยิ้มหรือเสียงหัวเราะธรรมดาเนี่ยเหล่านั้นเรียกว่าเป็นการวิสาสะสนทนาแบบธรรมดาที่จะทำให้เกิดความรักใคร่เอ็นดูกันไม่ใช่เกิดความลุ่มหลงหรือว่ามา เกิดความหวังนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เจตนาของเราที่จะคุยเพื่อที่จะผูกมิตรคุยเพื่อที่จะให้เกิดความรู้สึกด้านดีต่อกันเนี่ยนะ มันไม่ใช่บาปไม่ใช่กรรมแน่นอนเราไม่ได้เจตนาเราไม่ได้ตั้งความหวังไว้เลยไม่ได้เล็งไว้เลยว่าจะให้เขามาชอบเราแต่เขาชอบเองนั่นต้องเป็นความรับผิดชอบของเขาเอง แต่ไอ้ความไม่สบายใจของเรามันเกิดจากการที่เราผิดหวังจากคนรักนะ จะมี การระลึกนึกถึงเชื่อมโยงยังไงก็แล้วแต่ขอให้ล้างภาพตรงนั้นทิ้งไป มันไม่เกี่ยวกันไม่เกี่ยวเนื่องกันถ้าหากว่า เราจะบางทีเนี่ยนะ เรา ไม่ได้ลงเอยกับใครคนใดคนหนึ่งเนี่ย บางทีมันไม่ได้มาจากบาปกรรมที่เคยทำไว้แต่หนหลังนะ บางทีมันเป็นเรื่องของความเข้ากันไม่ได้ มันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่คนที่จะอยู่กับเรา นะ เหมือนกับ มีความผูกติดกันด้วยความ เรียกว่ารู้จักกันผูกพันกันในชั่วขณะสั้นๆนะหรืออาจจะเคยมีความผูกพันถ้าพูดถึงความผูกพันในหนหลังเนี่ยอาจจะเคยเป็นอะไรดีๆต่อกันมาแล้วก็ทำให้รู้สึกว่าคนนี้พิเศษกว่าคนอื่นหน่อยนึงแต่ไม่ใช่พิเศษขนาดที่จะ ร่วมหอลงโรงหรือว่า ร่วมหอลงโรงนะ <laughs> รู้ว่าจะผูกพันผูกมัดกันไปได้ตลอดชีวิต มันเป็นแค่ความรู้สึกว่า มาทำอะไรดีๆให้กันชั่วขณะหนึ่งแล้วก็จากกันไปเราไม่ควรจะไปยึดมั่นถือมั่นนะถ้าหากว่าเขามาเพื่อที่จะผ่านไปเนี่ยขอให้คิดเลยว่านั่นเป็นความไม่เหมาะสมที่จะอยู่ด้วยกันตลอดไปแต่เหมาะสมที่จะเรียนรู้ ความเจ็บปวดหรือว่าเรียนรู้ที่จะจากลาโดยไม่ต้องมีความบาดหมางต่อกันมีความเป็นมิตรกันยิ้มให้กันได้นี่ตรงนี้ต่างหากนะครับที่เราสมควรจะได้จากความผิดหวังไม่ใช่การมานั่งคิดการมานั่งคาดเดาเอา ว่าเพราะทำกรรมอะไรมาเลยโดนหลอกอยู่เรื่อยหรือว่าเลยถูกทอดทิ้งไปนะมันบางทีมันไม่ได้เกี่ยวกันไอ้ที่เรามานั่งคะเนเอาเองพระพุทธเจ้าท่านตรัสนะว่าวิบากกรรมเป็นอจินไตยอจินไตยหมายความว่าคาดคะเนเอาไม่ได้ด้นเดาเอาไม่ได้มานึกนึกคิดคิดเอาว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นน่าจะเป็นอย่างนี้ไม่ได้มันยากกว่านั้นมันซับซ้อนกว่านั้นนะแต่คำว่าอจินไตยไม่ได้หมายความว่ารู้ไม่ได้นะ หรือไม่มีให้รู้นะไม่ใช่นะมันมีเรื่องให้รู้มันมีเหตุให้รู้เพียงแต่ว่าเรายังรู้ไม่ได้เท่านั้นเอง